อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเรามีความมุ่งมั่น ทุ่มเททำในสิ่งที่เราต้องการค่ะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามค่ะ เพราะอะไรคะ ถ้าสมมุติว่าเราทำเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อน เพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ จะค่อยๆเติบโตเจริญเติบโตกลายเป็นเรื่องใหญ่ๆค่ะ เพราะพอเวลาถ้าสมมติว่าเราเริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อน เราจะปรับในการใช้ชีวิต จะปรับในการแก้ไขค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เหมือนเพิ่มเลเวลในการใช้ชีวิตในการแก้ปัญหาเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าวันวันหนึ่งเนี่ย 24 ชั่วโมงเนี่ยเราเจออะไรมาบ้าง เราเจออะไรไปบ้าง เราเห็นอะไรบ้าง และเราแก้ไขอะไรบ้างค่ะ เพราะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาทีเดียวพร้อมกัน เพราะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่อยๆมา ค่อยๆมา ค่อยๆมา จนหมดครบ 24 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ อย่าได้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ